นะครับนี่ผมภาพนะฮะเดี๋ยวเราจะมาโชว์ skill การแซง Ferrari ให้ดูนะฮะ สักครู่ครับสักครู่ นี่ขับไปด้วยถ่ายไปด้วยครับสักครู่โหโดนประกบเยอะครับ อันนี้เป็น Ferrari F430 นะฮะรุ่นตัว gen แรกเลยฮะ จริงไม่มี gen เดียวนะฮะ มันเริ่มซิ่งนิดนึงนะฮะ โหแซงยากนะครับ ความเร็วเกือบ120เดี๋ยวโดนตำรวจจับ แล้วเราก็ตามไปก่อนนะฮะ รอสักครู่นะฮะ ตอนนี้น่าจะมีโอกาสจังหวะแซง Ferrari F430 ได้เลยนะฮะ
อาจจะเป็น Ferrari ที่ เรียกว่า ขับช้าที่สุดเท่าที่เคย
โอ้โหแซง Ferrari F430 นะฮะ